สวัสดีค่ะ บ้านหลังใหญ่นะคะ ในโครงการ The Best Home ทำเลทอง สามพระยาชะอำจังหวัดเพชรบุรีค่ะ แปลงนี้นะคะ ฟังก์ชันครบๆ จบครบในบ้านเดียวเลยนะคะ คุณภาพดี ได้รับการตรวจสอบโดยวิศวกรมืออาชีพนะคะ และลงเสาเข็มแข็งแรงอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ กว้างๆ พร้อมอยู่ ทำเลศักยภาพที่ดีนะคะ ซื้อได้บ้านสวยๆ และของแถมที่สุดคุ้มนะคะ แปลงนี้แถมบ้านหลังสวยจัดสวนปูกระเบื้องโรงรถให้นะคะ ตามห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องครัวและที่จอดรถ สอง คันค่ะ ของแถมนะคะก็จะให้เป็นมิเตอร์ไฟ มิเตอร์น้ำ เรนชาวเวอร์ กระจกโซนแห้ง โซนเปียก ไฟประดับห้องรับแขกจากบุญถาวรนะคะ ป้ายบ้านเป็นเลขมงคล มีปั๊มน้ำ ถังน้ำ เคาน์เตอร์ครัวให้ค่ะ แล้วก็จะมีบริการดำเนินด้านเอกสารให้ แล้วก็มีค่าประเมินให้นะคะที่ฟรีนะคะ อยู่ใกล้เซเว่น อยู่ใกล้โลตัส อยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้ตลาดสดค่ะ สามล้านเก้าหมื่นบาทนะคะ บ้านทำเลแห่งการพักผ่อนนะคะทุกท่าน โครงการ The Best Home นะคะ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ เหมือนผู้ขายจะลืมแจ้งขนาดเนื้อที่ไว้นะคะ ถ้าหากว่าท่านใดสนใจเน้นโทรต่อเลยนะคะ โทรคุยโดยตรงเลยค่ะ ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ เจ เค โน เพียงลงรายละเอียดเบื้องต้นที่ผู้ขายลงไว้ให้เท่านั้น สวัสดีค่ะ